สวัสดีค่ะ พบกับ KruFai แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิป Q&A การทำ YouTube ของ KruFai นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงว่าถ้าเราอยากจะทำคลิปลงช่อง YouTube ของเราเนี่ย เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะมีช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ย ควรจะเริ่มจากตรงไหนนะคะ วันนี้ KruFai ก็จะมาเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์อีกคลิปหนึ่งให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเราจะมีช่อง YouTube ได้นะคะ ทุกคนจะต้องมีบัญชีของ Google นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นบัญชีของ partner ที่รองรับกับ ของ YouTube นะคะ จึงจะสามารถที่จะสมัครแล้วก็สร้างช่อง YouTube ได้นะคะ จากนั้นการทำคลิปลงช่องของเรานะคะ อย่างแรกเลยที่เราควรจะคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี เราจะทำเนื้อหาอะไรดีนะคะ KruFai แนะนำว่าให้เราลองมองจากสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราชอบ หรือว่าสิ่งที่เราถนัดนะคะ เพราะว่ามันจะทำออกมาแล้วทำได้ดีมากกว่าเนาะ ใครชอบร้องเพลง ชอบเต้น ชอบทำกับข้าว ชอบเล่นกีฬา ชอบสอนอะไรต่างๆนานา ก็คือเราก็ดูจากความชอบความสนใจความถนัดของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะคำนึงถึงก็คือกลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายนี่หมายความว่าเราทำคลิปขึ้นมาเนี่ยเราต้องการให้ คนกลุ่มใดเป็นกลุ่มที่จะเข้ามาดูนะคะ บางคนก็คือเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อาชีพไหนก็คือได้หมดนะคะ บางคนก็อาจจะเน้นที่เป็นกลุ่มเด็กอยากให้เด็กๆเข้ามาดูนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มเด็กเราก็ต้องไปค้นหาว่าเด็กๆเขาสนใจอะไรนะคะ อย่างเช่นเป็นพวกการ์ตูนไหม หรือว่าเป็นเพลงที่แบบ ใช้ฟังเวลาก่อนนอน หรือว่าเป็นนิทานก่อนนอนอะไรต่างๆนานานะคะ ถ้าเป็นกลุ่มทำงานนะคะ ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นเกษตรกรเนาะ เกษตรกรอย่างเช่น สอนวิธีการ ปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตที่มากกว่าปกตินะคะ หรือว่าจะเป็นการปลูกมะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถที่จะ ถ่ายคลิปทำคลิปพวกนี้ลงไปในช่องของเรา แล้วกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็จะเข้ามาดูเข้ามา มีปฏิสัมพันธ์กับช่องของเรานะคะ ซึ่งจะทำให้ช่องของเราเนี่ยเติบโตได้ดีขึ้น และที่สำคัญ ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือ ความน่าสนใจของคลิปน่าสนใจของคลิป อย่างแรกเลยที่คนก่อนที่เขาจะคลิกเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ก็คือหน้าปกเนาะ ที่จริงหน้าปกอ่ะ สังเกตดูคลิปของ KruFai นะคะ เกือบทุกคลิปเลยหน้าปกเนี่ยจะต้องมีรูป KruFai อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของเราว่านี่คือคลิปของเรา เพราะฉะนั้นคนที่เขารู้จักเราคนที่เขาติดตามเราเขาก็จะเข้ามาดูนะคะ โดยหน้าปกเนี่ยก็ควรจะทำให้น่าสนใจเนาะ อย่างเช่นบางคนอาจจะ ใช้ตัวหนังสือหรือว่าการเล่นสีสันที่แบบแปลกตานะคะ เพื่อที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยคลิกเข้ามาดูนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญกว่าการที่ทำให้เขาคลิกเข้ามาดูก็คือทำยังไงจะให้เขาเนี่ยดูจนจบให้ได้ ดูจนจบให้ได้นะคะ ฉะนั้นคือมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ทุกคนคะอย่างเช่น ถ้าเป็นคลิปที่สั้นๆได้ใจความเขาดูจนจบ อันนี้ก็โอเคนะคะ ถ้าเป็นคลิปที่ยาวอย่างเช่นประมาณ10นาทีขึ้นไป ถ้าแบบมันน่าสนใจ มันมีเนื้อหาที่เขาสนใจให้ความรู้หรือว่า มีสาระมีความสนุกสนานแบบอยู่ในนั้น แล้วเขาดูจนจบนะคะ อันนี้ก็ยิ่งดีไปใหญ่ ซึ่งถ้ามีคนเข้ามาถามครูฝ้ายระหว่างคลิปสั้นกับคลิปยาวไหนดีกว่านะคะ ก็อันนี้ก็คือแล้วแต่เนื้อหาของคลิปของเราเนาะ แล้วเรทการได้รายได้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะพูดต่อไปอีกเนาะ แต่ตอนนี้เราเอาเรื่องของเราทำยังไงให้คลิปเรามีความน่าสนใจแล้วก็ทำให้คนเขาอยากเข้ามาดูนะคะ ซึ่งสรุปรวมๆแล้วก็คือ1ทุกคนจะต้องดูความสนใจความถนัดหรือความชอบของตัวเองก่อนนะคะ เพราะจะทำให้ทำคลิปนั้นได้ดีนะคะ 2ก็คือดูกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการให้เข้ามาดูนะคะ แล้วเราก็ทำเนื้อหาให้ออกมาดีให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็3ก็คือทำหน้าปก แล้วก็ อาจจะต้องตั้งชื่อคลิปให้มีความน่าสนใจด้วยนะคะ อย่างเช่นเอาสั้นๆได้ใจความคลิปนั้นเกี่ยวกับอะไรนะคะ เวลาตั้งชื่อก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ วันนี้ก็ถือว่ามาเล่าประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งให้กับทุกๆคนฟังเนาะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างช่อง YouTube ได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะสมัครช่องได้ก็ต้องมีบัญชีของ Google หรือว่าของ partner เท่านั้นนะคะ โอเคส่วนวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีสาระเกี่ยวกับการทำ YouTube อะไรมาฝาก ก็รอติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ